สวัสดีค่ะ student พบกับ teacher กุหลาบในรายวิชา สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมเกรด 4 ของเรานะคะ ไปดูกันเลยนะคะว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไร ไปดูกันเลยค่ะ
หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 สิทธิของเด็ก เรื่อง สิทธิของเด็ก เรามาดูกันเลยนะคะว่าสิทธิมนุษยชนหมายถึงอะไร สิทธิมนุษยชนหมายถึง สิทธิขั้นพื้นฐานที่มนุษย์ทุกคนได้รับอย่างเสมอภาคกัน มีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคลที่ได้รับการรับรองทั้งความคิดและการกระทำ และยังครอบคลุมไปถึงอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็ก ซึ่งเป็นสิทธิที่เด็กทุกคนพึงได้รับอย่างเท่าเทียมกัน โดยไม่คำนึงถึงความแตกต่างในเรื่องเชื้อชาติ ศาสนา ภาษา เพศ การเกิดหรือสถานะอื่นๆนะคะ Student คะ เรามาดูตัวอย่างสิทธิมนุษยชนกันเลยนะคะ ครอบครัวอบอุ่นเป็นพื้นฐานที่ดีสำหรับเด็ก ครอบครัวจะประกอบไปด้วย พ่อ แม่ ลูก มีการอบรม เลี้ยงดู ให้ความรัก ความเมตตา จะทำให้นักเรียนเจริญเติบโตมาอย่างมีคุณภาพนะคะ Student คะ Student รู้ไหมคะว่าสิทธิของเด็กแบ่งออกเป็นกี่ประการ ใช่แล้วค่ะ สิทธิเด็กแบ่งออกเป็น 4 ประการด้วยกันนั่นเองนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ สิทธิที่ 1 คือ สิทธิที่จะมีชีวิต 2. สิทธิที่จะได้รับการปกป้อง 3. สิทธิที่จะได้รับการพัฒนา 4. สิทธิที่จะมีส่วนร่วม เรามาดูสิทธิที่จะมีชีวิตกันเลยนะคะ สิทธิที่จะมีชีวิตคือ เด็กมีสิทธิที่เกิดมาตามธรรมชาติ ผู้ใหญ่ไม่มีสิทธิ์ทำลายเด็ก ไม่ให้เกิดหรือทำร้ายจนบาดเจ็บหรือเสียชีวิต และไม่ได้รับความเป็นธรรม ซึ่งทำให้เป็นอันตรายทั้งร่างกายและจิตใจของเด็กนะคะ Student คะ เรามาดูตัวอย่างสิทธิของเด็กที่จะมีชีวิตกันเลยนะคะ เด็กที่อยู่ในครรภ์มารดา มีสิทธิ์ที่จะเกิดมาตามธรรมชาติ ผู้ใหญ่ไม่มีสิทธิ์ทำลายเด็กไม่ให้เกิดมา หรือทำร้ายเด็กจนบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะคะ เด็กที่เกิดมาแล้วพิการ มีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขได้ ไม่ว่าเขาจะพิการทางสายตา หรือทางแขน ขา มีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตอยู่นะคะ เด็กควรได้รับการช่วยเหลือทางการแพทย์ และดูแลสุขภาพที่จำเป็น เช่น เมื่อเด็กเกิดมาต้องมีการไปฉีดวัคซีน เพื่อป้องกันโรคต่างๆ ตามสถานพยาบาลต่างๆนะคะ Student คะ เรามาดูสิทธิของเด็กข้อที่ 2 กันเลยค่ะ คือสิทธิที่จะได้รับการปกป้อง เด็กมีสิทธิที่จะได้รับการปกป้อง คุ้มครอง และดูแลให้รอดพ้นจากอันตรายต่างๆนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าสิทธิที่จะได้รับการปกป้อง จะได้รับการปกป้องในเรื่องใดบ้างค่ะ เด็กจะได้รับการปกป้อง การคุ้มครอง จากการถูกล่วงละเมิดทางเพศ หรือการถูกข่มขืนจากบุคคลต่างๆ นั่นเองค่ะ การป้องกันไม่ให้เด็กเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด คือป้องกันไม่ให้ค้ายา หรือเสพยาเสพติดของมึนเมาต่างๆด้วยนะคะ เด็กที่ไม่มีพ่อแม่หรือพลัดพรากจากครอบครัว จะต้องได้รับการคุ้มครอง และได้รับการช่วยเหลือตามความเหมาะสม เช่น จะมีการจัดสถานสงเคราะห์ เลี้ยงดู เด็กกำพร้าที่พลัดพรากจากครอบครัว และอยู่ในครอบครัวที่ไม่เหมาะสมนั่นเองค่ะ เรามาดูสิทธิข้อที่ 3 กันเลยค่ะ สิทธิที่จะได้รับการพัฒนา คือ เด็กมีสิทธิที่จะได้รับการพัฒนา ทั้งทางด้านร่างกาย สติปัญญา และจิตใจ เรามาดูกันเลยค่ะว่าจะได้รับการพัฒนาทางด้านใดบ้าง คือ ผู้ปกครองต้องสอนแต่สิ่งที่ดีๆ ให้แก่เด็ก ผู้ปกครองจะต้องอบรม สั่งสอน แนะนำสิ่งที่ดีแก่เด็ก เพื่อจะได้ปลูกฝังให้เด็กเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีค่ะ ต่อมาเด็กทุกคนต้องได้รับการศึกษาเป็นเวลา 12 ปี ตั้งแต่ก่อนวัยเรียน จนจบปีการศึกษาที่รัฐบาลได้บังคับเอาไว้ จะจัดให้อย่างทั่วถึง และมีคุณภาพโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย คือมีการเรียนฟรี ชุดนักเรียนฟรี หนังสือจัดให้ฟรี โดยการจัดการเรียนการสอนที่ได้คุณภาพค่ะ เด็กควรได้รับการพัฒนาทั้งทางด้านร่างกาย สติปัญญา สังคม อารมณ์ และจิตใจ ชุมชนควรมีสถานที่ให้เด็กได้พักผ่อนและออกกำลังกายนะคะ เรามาดูสิทธิเด็กข้อที่ 4 ค่ะ สิทธิที่จะมีส่วนร่วม เด็กสามารถมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมในสังคม เช่นเดียวกับสมาชิกทุกคนในชุมชน โดยต้องไม่ขัดต่อกฎหมายหรือข้อบังคับต่างๆนะคะ เรามาดูกันว่าสิทธิที่จะมีส่วนร่วมมีอะไรบ้าง เด็กควรได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็น คือได้พบปะเพื่อนเพื่อแลกความคิดเห็นกับผู้อื่น ทั้งนี้เพื่อที่เด็กจะได้เรียนรู้ความแตกต่างทางความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ ต่อมาได้เรียนรู้พฤติกรรมของเพื่อนๆ เพื่อที่จะมีการปรับตัวเข้าหากับเพื่อนๆ และปรับตัวเข้าหาซึ่งกันและกันได้ค่ะ ต่อมามีส่วนร่วมกับชุมชน เพื่อรักษาและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ฟื้นฟูประเพณี และวัฒนธรรมของชุมชนเรานะคะ Student คะ เรามาดูข้อควรจำก่อนที่ student จะมาช่วย teacher ทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ข้อควรจำสำหรับสิทธิเด็ก เรามาดูความหมายของสิทธิมนุษยชนค่ะ หมายถึงสิทธิขั้นพื้นฐานที่มนุษย์ทุกคนได้รับอย่างเสมอภาคกันค่ะ โดยสิทธิเด็กจะแบ่งออกเป็น 4 ประการด้วยกันค่ะ 1. สิทธิที่จะมีชีวิต 2. สิทธิที่จะได้รับการปกป้อง 3. สิทธิที่จะได้รับการพัฒนา และ 4. สิทธิที่จะมีส่วนร่วมนั่นเองค่ะ
เมื่อเราทราบสิทธิเด็กในสิทธิต่างๆเรียบร้อยแล้ว เด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะที่จะไปทำแบบฝึกหัดกัน ถ้าพร้อมแล้วเตรียมสมุด ดินสอ แล้วไปแก้ปัญหาพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
เมื่อ student พร้อมแล้ว เราไปลงมือทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ นักเรียนมาช่วยครูเติมคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้อง โดยมี choice ให้เลือกดังต่อไปนี้ค่ะกอไก่สิทธิที่จะมีชีวิต ขอไข่สิทธิที่จะได้รับการปกป้อง คอควาย สิทธิที่จะได้รับการพัฒนา และงองูสิทธิที่จะมีส่วนร่วมนั่นเองค่ะ เรามาดูข้อ 1 กันเลยค่ะ เด็กควรได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็น การไปแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน ควรเป็นสิทธิไหนนะ teacher ให้เวลา 5 วินาทีค่ะ 5 4 3 2 1 0 หมดเวลาค่ะ student คิดว่าข้อ 1 จะเป็นสิทธิด้านไหนคะ สิทธิข้ององูนั่นเองค่ะ คือสิทธิที่จะมีส่วนร่วม เพราะการไปแลกเปลี่ยนความคิดเห็น คือการมีส่วนร่วมการแสดงความคิดเห็นต่างๆ ร่วมกันนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ student ข้อ 1 มีใครตอบถูกกันบ้างไหมเอ่ย งั้นเราไปช่วย teacher ดูข้อ 2 กันเลยค่ะ ข้อ 2 เด็กที่อยู่ในครรภ์มีสิทธิ์ที่จะเกิดมาตามธรรมชาติ เด็กที่อยู่ในครรภ์และมีสิทธิ์เกิดมาอยู่ในสิทธิด้านไหนนะ Teacher ให้เวลา 5 วินาทีค่ะ 5 4 3 2 1 0 หมดเวลาค่ะ student เราไปดูกันเลยค่ะว่า ข้อ 2 เด็กที่อยู่ในครรภ์มีสิทธิ์ที่จะเกิดมาตามธรรมชาติ จัดอยู่ในสิทธิข้อ กอไก่นั่นเองค่ะ คือสิทธิที่จะมีชีวิตรอดนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ตอบถูกกันบ้างไหมเอ่ย ถ้าตอบถูกกันเรียบร้อยแล้ว เราไปดูข้อ 3 กันเลยค่ะ Student คะ เรามาช่วย teacher หาคำตอบของข้อ 3 กันเลยค่ะ โจทย์ข้อ 3 มีอยู่ว่า ได้รับการคุ้มครองจากการถูกล่วงละเมิดทางเพศ จัดอยู่ในสิทธิข้อไหนเอ่ย Teacher ให้เวลา 5 วินาทีค่ะ 5 4 3 2 1 0 หมดเวลาค่ะ เราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะว่าการถูกล่วงละเมิดทางเพศ จัดอยู่ในสิทธิข้อขอไข่นั่นเองค่ะ คือสิทธิที่จะได้รับการปกป้องจากการถูกล่วงละเมิดทางเพศนั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ข้อ 3 ตอบถูกกันบ้างไหมเอ่ย เมื่อเด็กๆตอบถูกกันแล้ว ไปช่วยครูหาคำตอบในข้อ 4 กันเลยค่ะ Student คะ เรามาช่วยกันหาคำตอบในข้อ 4 ให้กับ teacher เลยค่ะ เด็กทุกคนต้องได้รับการศึกษาเป็นเวลา 12 ปี การเกี่ยวข้องกับการศึกษาเป็นสิทธิด้านไหนนะ Student คะ มาช่วย teacher หาคำตอบเลยค่ะ Teacher ให้เวลา 5 วินาทีค่ะ 5 4 3 2 1 0 หมดเวลาค่ะ Student ได้คำตอบกันหรือยังคะ เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ว่าเด็กทุกคนจะได้รับการศึกษาเป็นเวลา 12 ปีนั้น จะอยู่ในสิทธิข้อคอควายค่ะ คือสิทธิที่จะได้รับการพัฒนา ปัจจุบันนี้รัฐบาลจะมีการบังคับให้เด็กๆทุกคนจบการศึกษาขั้นต่ำที่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นั่นเองค่ะ Student คะ มาช่วย teacher หาคำตอบข้อสุดท้ายแล้วค่ะ คือข้อ 5 นะคะ มีส่วนร่วมกับชุมชนเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การมีส่วนร่วมเป็นสิทธิด้านไหนนะ มาช่วย teacher หาคำตอบหน่อยค่ะ teacher ให้เวลา 5 วินาทีค่ะ 5 4 3 2 1 0 หมดเวลาค่ะ student มีคำตอบในใจหรือยังคะ แล้วคำตอบนั้นตอบว่ายังไงคะ ตอบว่า ข้ององูนั่นเองค่ะ การมีส่วนร่วมก็คือสิทธิที่จะมีส่วนร่วมนั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ student สำหรับเนื้อหาเรื่องสิทธิเด็ก เดี๋ยวเรามาสรุปพร้อมๆกันเลยนะคะ สิทธิมนุษยชนหมายถึง สิทธิขั้นพื้นฐานที่มนุษย์ทุกคนได้รับอย่างเสมอภาคกันและเท่าเทียมกันนั่นเองค่ะ โดยสิทธิเด็กเราจะแบ่งออกเป็น 4 ประการค่ะ 1. สิทธิที่จะมีชีวิตโดยมีชีวิตตั้งแต่ตั้งครรภ์ค่ะ 2. สิทธิที่จะได้รับการปกป้องจากอันตรายต่างๆค่ะ 3. สิทธิที่จะได้รับการพัฒนาทางด้านร่างกาย จิตใจ และสติปัญญาค่ะ และ 4. สิทธิที่จะมีส่วนร่วม ในการพัฒนาชุมชน ร่วมแสดงความคิดเห็นทางด้านต่างๆค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ student สำหรับสิทธิต่างๆที่เราควรจะได้รับ student ลองนึกดูค่ะว่า ในชีวิตประจำวัน เรามีสิทธิต่างๆที่เราจะได้รับมีอะไรกันบ้าง แล้วนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน รักษาสิทธิต่างๆที่เราควรจะได้รับนำไปใช้ในชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์สูงสุด และอยู่อย่างมีความสุข แล้วมาพบกับ teacher ใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ